วันนี้นายประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยแกนนำและสสพรรคร่วมฝ่ายค้าน เข้ายื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ขอให้ไต่สวนและมีความเห็นกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค มีพฤติการไม่สุจริต ส่อไปในทางทุจริต ไม่ถือผลประโยชน์ของประเทศชาติ เหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน และรู้เห็นหรือยินยอมให้ข้าราชการในปกครองใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ อันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ พรบโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พรบว่าด้วยรักษาสินค้าและบริการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พรบส่งเสริมการลงทุน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ และพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายประเสริฐกล่าวว่า หนึ่ง พลเอกประยุทธ์จงใจไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำหนดให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุขที่ครบถ้วนทั่วถึง แต่กลับดำเนินการบกพร่องในหลายๆด้าน ทั้งการจัดหาวัคซีนที่ไม่พอฉีดให้กับพี่น้องประชาชน ไม่มีวัคซีนทางเลือกให้ประชาชน อีกทั้งมาตรฐานในการดูแลรักษาผู้ป่วย ทั้งผู้ป่วยที่บ้านและการส่งต่อผู้ป่วย สอง นับตั้งแต่เกิดการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า รัฐบาลบริหารประเทศโดยไม่ยึดประโยชน์ของชาติ นายกและประธานสบค ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ปล่อยให้ผู้กระทำผิดลอยนวล ไม่ยึดหลักนิติธรรม เห็นประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องสำคัญกว่าประโยชน์ของชาติและประชาชน ปล่อยให้ผู้ที่ตนเองแต่งตั้งและบุคคลใกล้ชิด มาแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย โดยเฉพาะกรณีการเกิดการกักตุนหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ และการส่งออกหน้ากากอนามัยไปต่างประเทศโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ส่งผลให้หน้ากากอนามัยขาดตลาดและมีราคาแพง นายประเสริฐกล่าวต่อว่า สาม การรับมือการระบาดของโรคทั้งสามรอบที่ผ่านมาได้แสดงให้เห็นถึงพฤติการจงใจไม่ดูแลให้ปฏิบัติตามกฎหมาย และบังคับใช้กฎหมาย ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จนทำให้เกิดการระบาดของโรค ตั้งแต่การระบาดรอบแรก มีต้นเหตุมาจากการจัดแข่งขันชกมวยของกองทัพบกที่สนามมวยลุมพินี ฝ่าฝืนประกาศกระทรวงสาธารณสุขจนเกิดซูเปอร์สเปรดเดอร์ในการระบาดรอบสอง ได้เกิดกลุ่มก้อนใหญ่การแพร่ระบาดที่ตลาดกลางกุ้ง จังหวัดสมุทรสาครเพราะรัฐบาลปล่อยปละละเลย ไม่ใส่ใจเข้มงวดกับปัญหาแรงงานต่างด้าว และการลักลอบเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมาย ส่วนการระบาดรอบสามเกิดจากการแพร่ระบาดจากแหล่งท่องเที่ยวย่านทองหล่อ ที่ประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยรัฐมนตรีและสสพรรครัฐบาลได้ไปใช้บริการ แล้วกลายเป็นผู้ติดเชื้อโควิดในเวลาต่อมา แต่พลเอกประยุทธ์กลับจงใจไม่ดูแลให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายและบังคับใช้กฎหมายไม่ดำเนินคดีและไม่ลงโทษรัฐมนตรีที่ไปใช้บริการสถานบริการดังกล่าว สี่ รัฐบาลกระทำไม่ชอบด้วยกฎหมายสร้างความล้มเหลวระบบป้องกันโรคระบาดล้มเหลวระบบให้การรักษาพยาบาลและล้มเหลวระบบช่วยเหลือการเยียวยาโดยไม่ได้ดำเนินการให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างครอบคลุมและทั่วถึงไม่ดำเนินการให้มีการควบคุมโรคการป้องกันโรคการรักษาพยาบาลและการฟื้นฟูสุขภาพ จงใจปฏิเสธความช่วยเหลือจากโครงการโคแว็กซ์ของหน่วยงานขององค์กรอนามัยโลกที่จัดวัคซีนให้ประเทศต่างๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศรวมถึงปฏิเสธความช่วยเหลือจากภาคเอกชนในการนำเข้าวัคซีนกลับปล่อยให้ประชาชนจำนวนมากต้องเจ็บป่วยนอนรอความตายเพราะขาดโอกาสในการเข้าถึงวัคซีนอีกทั้งในการจัดหาวัคซีนของกระทรวงสาธารณสุขและสบค ที่พลเอกประยุทธ์เป็นผู้ใช้อำนาจรักษาการตามกฎหมายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้จงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมายละเลยไม่ขวนขวายจัดหาวัคซีนที่มีความสำคัญและจำเป็นอย่างรวดเร็วหลากหลายและเพียงพอให้ประชาชนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคได้สร้างความเสียหายต่อชีวิตของประชาชนเศรษฐกิจสังคมทางด้านนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วสสน่านและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าอยากเสนอพรรคร่วมฝ่ายค้านให้ยื่นเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจและลงมติเลยมุ่งเป้าไปที่ปัญหาโควิดเป็นความล้มเหลวผิดพลาดและบกพร่องอย่างรุนแรง
พรรคร่วมฝ่ายค้านเราคงต้องไปพิจารณานะครับ ใจผมเองเนี่ยก็ก็จะเสนอพรรคร่วมฝ่ายค้านเหมือนกันว่าเราน่าจะยื่นเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเลย อภิปรายไม่ไว้วางใจก็ลงมติเลย มุ่งเป้าไปที่เรื่องปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยเป็นความล้มเหลวมีความผิดพลาดบกพร่องอย่างรุนแรง นะครับถึงขนาดที่เราต้องมาพึ่งศาลพึ่งปปช ที่จะขจัดปัดเป่าปัญหานี้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งของเราหน้าที่โดยตรงก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่มีข้อจำกัดครับว่า ในสมัยประชุมสมัยแรกเนี่ยสามารถยื่นได้ไหมยื่นได้เลยครับ เพราะ ในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่า ยื่นได้ปีละหนึ่งครั้ง คำว่าปีตรงนี้เนี่ยท่านประธานรัฐสภาตีความมาเรียบร้อยคือปีประชุมครับ ไม่เคยมีประวัตินะครับที่คุณปล่อยปละละเลยให้มีการระบาดของโรคทั้งทั้งที่คุณรู้อยู่ ว่า มันจะมาอย่างไร แต่ปล่อยให้มีการระบาด โดยการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเป็นหลักนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับ การปล่อยปละละเลยซึ่งก่อให้ความเสียหาย ไม่เคยมีนะครับที่เป็นน้องประชาชนคนไทยจะตายคาบ้าน นั่นหมายว่าระบบสาธารณสุขเราล้มเหลวมาก เกิดจากการกระทำเกิดจากการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์ที่ปล่อยปละละเลย ชีวิตคนหนึ่งก็มีค่าครับ ความเสียหายนอกจากด้านสุขภาพด้านคุณภาพชีวิตแล้วเนี่ย ยังหมายถึงความเสียหายด้านอื่นๆอีกซึ่งประเมินค่าไม่ได้ ระบบเศรษฐกิจพังพินาศนะครับหลายแสนล้าน มันมากกว่าคดีจำนำข้าวนะครับ มันมากกว่าคดีจำนำข้าว กระทบพี่น้องประชาชนไปทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางศาลเราก็มั่นใจ แต่ทางสภาเราเองก็มั่นใจว่าถ้าเรายื่นเนี่ยนะครับ เราจะได้รับ อาจจะมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลที่เขาอาจจะต้องพิจารณา เพราะว่าถ้าเขาขืนอุ้มชูกันไปเนี่ย เขาไม่ได้ตายเองครับตายทั้งประเทศ ตายทุกฝ่ายทุกทุกพรรคการเมืองเพราะนั้นเป็นความร่วมมือกันครับผมเห็นว่าน่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยซ้ำไปครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ